สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ วันนี้มีเอ่อหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนเอ่อแห่งวัดไผ่ล้อมนะคะ นครปฐมนะคะ นะคะ คุณยายมีอันนี้เป็นรูปหนุมานนะคะหนุมาน นะคะหาหนุมานเอ่อหลวงหลวงพ่อพูนนะ หลวงพ่อพูนนะคะ วัดไผ่ล้อมนะ วัดไผ่ล้อมนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คุณยาย อันนี้คุณยายให้เช่าหนึ่งพันบาทนะหนึ่งพันบาทนะคะ ให้เช่าหนึ่งพันบาทนะคะเอ่ออันนี้เอ่อประมาณปีเอ่อนี่คุณยายได้มาประมาณปีสี่ศูนย์นะสี่ศูนย์นะคะ อันนี้ไปเช่ามากับมือเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เอ่ออันนี้ปีสี่หกนะคะ ปีสี่หก นะคะ อันนี้อันนี้แถมนะคะเอ่อแบงค์สิบอันนี้แถมนะคะ แถมนะคะ โอเคนะคะเอ่อถ้าใครสนใจนะคะศูนย์เก้าหก สามเก้าหกแปดสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้าหกสามเก้าหกแปดสี่สี่หนึ่งนะคะ นะคะ อันนี้หลวงพ่อพูนนะ เป็นของหลวงพ่อพูนนะคะ จังหวัดนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ